หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ แฟนผีห้ามพลาดผ้าพันคอที่ระลึกสุดพิเศษเกมประวัติศาสตร์ แมนยูปะทะลิเวอร์พูลที่ประเทศไทย สั่งซื้อได้ที่ Line at small that matters หรือ THAITICKETMAJOR ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับลุ้นรางวัลเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ดิวแฟรงกี้เดยองเหมือนจะยังไม่จบง่ายๆ เมื่อไมค์เวอร์ไวเทียนหนึ่งจากเนเธอร์แลนด์ระบุว่าเอริกเทนฮากต้องการดึงตัวแฟรงกี้มาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือเรื่องจริง ตอนนี้เขากลายเป็นความสำคัญเบอร์หนึ่งไปแล้ว ไม่รู้ว่าเทนฮากจะเปลี่ยนใจเดยองได้ไหมนะครับ แต่ตัวกุนซือปีศาจแดงคงจะอยากร่วมงานนักเตะอีกครั้ง และมองว่าแฟรงกี้น่าจะมีส่วนสำคัญในโปรเจกต์ระยะยาวกับสโมสร แต่การมองเป้าหมายอื่นเผื่อไว้บ้างก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าพลาดไปจะได้มี choice สำรอง และผมก็เข้าใจแฟนบอลอีกหลายท่านที่ไม่ค่อยอยากได้ดีลนี้ เพราะนักเตะไม่อยากมาทีมเราแต่แรก กลัวเหมือนนักเตะในอดีตหลายๆคน แต่พอไมค์เวอร์ไวรายงานเองก็ต้องนำมาสรุปให้ทุกท่านได้ฟังครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาจะมีการประชุม เกี่ยวกับเรื่องการขายนักเตะออก รวมถึงดีลโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ และการลงทะเบียนนักเตะที่ได้มาแล้วทั้งฟรองค์เคซิเย่และอันเดรสคริสเตนเซนบวกกับสัญญาที่จะหมดลงของเซอร์กี้โรเบโตรวมถึงการหาเม็ดเงินเข้ามาช่วยสโมสร ไมค์เวอร์ไวยังได้พูดถึงดีลของเยเรนทิมเบอร์ด้วยว่าเอเย่นของนักเตะเข้าไปที่ออฟฟิศแมนยูไนเต็ดที่กรุงลอนดอนเมื่อสัปดาห์ก่อนครับ การเจรจาคืบหน้าไปมาก ในการดึงตัวกองหลังวัย ยี่สิบ ปีเข้าสู่ทีม ฟริกแยนเซ่นนักข่าวสายอาแจ็กอีกคนจาก วี ไอ ระบุในทำนองเดียวกันว่าผู้บริหารของอาแจ็กเตรียมจะคุยกับตัวแทนของทิมเบอร์อีกครั้ง เพื่อเสนอสัญญาใหม่ เพราะตอนนี้ค่าตัวของนักเตะลดลงอย่างมาก และเอเย่นของทิมเบอร์ได้เข้าไปที่ออฟฟิศของยูไนเต็ดจริง ฟาบริซิโอระบุถึงดีลนี้ว่าทิมเบอร์เหลือสัญญาอีก สอง ปี อาแจ็กประเมินค่าตัวไว้ที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ ยูไนเต็ดกำลังหารือกับทีมดังจากเนเธอร์แลนด์ เทนฮากยังคงพิจารณาดีลเปาตอเลสด้วยอีกหนึ่งดีล ฝั่งขาออกในดีลกองหลัง เดียเดติกระบุว่ายูไนเต็ดมองถึงการปล่อยยืมอารอนวิสซากากลับไปที่คริสตัลพาเลส เมื่อประเมินแล้วหากพวกเขาขายขาดจะขาดทุนค่อนข้างเยอะ และมีโอกาสไม่มากที่จะตัดสินใจแบบนั้น สำหรับกองกลางอย่างเจมส์การ์เนอร์ แซมลักเฮิร์สสายข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่าเอริกเทนฮากจะดูฟอร์มของนักเตะและตัดสินใจอนาคตอีกครั้ง มาดูเรื่องราฟลังนิกที่แยกทางกับสโมสร และมีการประกาศทางการไปเมื่อวานนี้ เจมส์ดักเกอร์อัปเดตเรื่องนี้ว่าลังนิกกับเทนฮากคุยกันเป็นเวลานาน สอง ชั่วโมงทางโทรศัพท์ เดิมทีนายใหญ่ชาวเยอรมันจะทำงานกับยูไนเต็ดเป็นเวลา หก วันต่อเดือน ในฐานะที่ปรึกษา การพูดคุยเกิดขึ้นหลังจบเกมคริสตัลพาเลซ ลาฟลังนิกค่อนข้างพูดตรงเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในโอลด์ทราฟฟอร์ด เขาอยากให้ทีมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พร้อมอธิบายถึงสิ่งที่เขาเจอในสโมสรให้เทนฮากได้ฟังทั้งเรื่องนักเตะใหม่ ความดุดันในการเล่น และขุมกำลังปัจจุบันที่ไม่แข็งแกร่งพอนำมาซึ่งผลงานอันย่ำแย่ของทีม ก่อนตัดสินใจอำลาไปคุมทีมชาติออสเตรียเต็มตัว ด้านฟาบริซิโอ โรมาโนระบุทำนองเดียวกัน เทนฮากกับลังนิกต่างพบว่าแผนงานในการทำงานต่างกัน โดยไม่มีปัญหาเรื่องบาดหมางใดๆ มุมมองของแต่ละคนยากที่จะปรับเข้าหากันได้ เรื่องงบประมาณการเสริมทัพไซมอนสโตนเทียนหนึ่งจาก บี บี ซี คนระบุว่ายูไนเต็ดยืนยันว่าจะไม่จ่ายเงินมากเกินไปในตลาดซัมเมอร์ ต้องมารอดูว่าสโตนได้รับ brief จากสโมสรมาหรือเปล่าครับ ให้รายงานตามนี้เพื่อหวังให้นักเตะเป้าหมายราคาถูกลง ต่อกันที่ดีลที่เข้มข้นที่สุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โอโจโกสื่อระดับสูงฝั่งโปรตุเกสระบุว่ายูไนเต็ดเข้าใกล้กับการได้ตัวดาวินนูเญซกองหน้าเบนฟิก้ามาร่วมทีม ข้อมูลระบุว่าทีมดังจากแดนฝอยทองเร่งดีลการย้ายทีมของนูเญซไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เร็วขึ้น จอร์จเมนเดสมีส่วนกับการเดินดีลนี้ครับ รวมถึงอูเกนิโอโลเปสเป็นผู้ที่นักเตะมอบหมายให้หาข้อตกลงร่วมกันของสองสโมสร แม้จะมีแอตมาดริดเป็นคู่แข่งสำคัญ แต่ตัวนักเตะเชื่อว่าเทนฮากจะพาสโมสรกลับไปอยู่ในจุดที่ควรเป็น โดยมีนักเตะที่เคยค้าแข้งในโปรตุเกสอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดส คริสเตียโน โรนัลโด และเดียโก้ ดาโลค้าแข้งอยู่ก่อนแล้ว อีกส่วนที่โอโจโกอธิบายคือการต่อสัญญาของคิเลียน เอ็มบัปเป้กับเปแอสเช มีส่วนไม่มากก็น้อยที่ทำให้เกิดความล่าช้าในการพูดคุยระหว่างปารีสกับเบนฟิก้า แม้พวกเขาจะสนใจนักเตะอยู่ด้วยก็ตาม รายชื่อทีมที่สนใจนักเตะทั้งหมดคือบาเยิร์นมิวนิก ดอร์ทมุนด์ แอตมาดริด บาร์เซโลนา เอซีมิลาน ลิเวอร์พูล เชลซี นิวคาสเซิล เวสต์แฮม และยูไนเต็ด ด้านจาเก้ไทบอสครับ ที่เป็นนักข่าวอีกคนหนึ่งที่เกาะติดดีลนี้ เผยว่าตอนนี้ผมบอกได้เลยไม่มีสโมสรไหนเข้าใกล้ดีลนูเญซได้มากเท่ากับยูไนเต็ดแล้ว สิ่งต่างๆกำลังคืบหน้าไป ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโนก็อัปเดตผ่านยูไนเต็ดสแตนว่ายูไนเต็ดชื่นชอบตัวนักเตะมากๆ และติดต่อโดยตรงไปหาคนใกล้ชิดของดาวินนูเญซ ถ้าใครจำกันได้ตอนดีลบรูโน่ แฟร์นันเดส โอโจโก้เป็นสื่อที่รายงานแรกๆเหมือนกัน กับการเข้าใกล้ดีลบรูโน่ในตอนนั้นครับ ต้องมารอดูอีกครั้งว่าคราวนี้จะแม่นยำเหมือนเดิมหรือไม่ ติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ